ครับสวัสดีนะครับผมบีเมืองชนครับ ครับสำหรับมื้อนี้จะเป็น อี พี ที่สองนะครับ กับการต่อใส่ไฟสปอตไลท์นะครับ มื้อนี้เฮาก็สิต่อใส่กับรถฟอร์ซ่าของเฮานะครับผม ครับผม ก็อย่ารอสายกันเลยครับผม ไปกันเลยครับผมไป ครับผมขั้นตอนแรกเฮาก็เอ่อเปิดฝาครอบแบตออกก่อนเนาะ โอเคครับผม ในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ไม้แขวนผ้านะครับ พันกับปลายสายไฟนะครับ แล้วก็สอดลงไปให้มันไป ทะลุข้างหน้านะครับผมเราก็จะไปดึงสายไฟตรงนั้น เอานะครับ เฮ็ดแบบนี้ก็เพื่อจะประหยัดเวลานะครับเราจะบ่ต้องได้รื้ออิหยังหลาย โอเคครับผม ไปกันเลยครับผม ครับผมสายไฟเราก็มีอยู่สองชุดเนาะ เดี๋ยวชุดแรก เมื่อก่อนผมเอาเคยเอาดีเลย์ไว้นี่เนาะ มันรู้สึกว่าจะปิดฝาครอบนี่ยาก ผมก็เลยย้ายดีเลย์ไปไว้ข้างหน้า ครับผม ก็เลยจับต่อใหม่ซะเลย อ่า สายกาว สายกาวกับสายไฟ เนาะ แล้วก็ดึงมา ครับผม ชุดที่สองเดี๋ยวบัด เมื่อชุดแรก ทีนี้เราก็สิใส่กับชุดที่สองไป ชุดแรกไปแล้ว อันนี้ชุดไฟไง นี่ชุดไฟ ต่ำไฟสูงนะครับ ครับสำหรับผู้ใดมาเขามาชม สำหรับคนไหนนะครับเออ <laughs> สำหรับผู้ใดที่เขามาชมใหม่ๆ วิธีการต่อนะครับเนาะพันที่บัดนี้ใช่ละ สำหรับผู้ใดที่เขามารับชมใหม่ๆนะครับ ก็ บ่ฮู้วิธีต่อนะครับ ก็สามารถไปรับชม พีหนึ่งนะครับ อยู่หน้าช่อง YouTube ของบีเมืองชนได้เลยนะครับ จะเออมาเส้นทางเดียวกันเลย นี่ก็เสร็จแล้วเด้ นี่มีสองชุดนะครับ ไฟสองชุด นี่ก็เยอะไว้ในนี้ ครับผม นี่ไปต่อข้างหน้า เดี๋ยวเราจะไปต่อสายไฟข้างหน้าว่างจัดว่างสายไฟกันเลยครับผมไปเลย ครับผมเหตุผลที่ เอ่อต่อสายนี้มาแม่นบ่ ตอนนั้นเราก็ยังบ่ทันได้ต่อตัวนี้ไว้ถ้าต่อเสร็จแล้ว เราสิเอาสายไฟจาก U-box ออกมานี่มันจะยาก เออเราค่อยมาต่อทีหลังจั่งซี้ครับผม นี่คือสายไฟมาแต่ U-box อ่าบวกกับลบ โอเคครับผมเราก็สิต่อใส่รีเลย์เลยครับผม นี่นะครับ สายนี้มาจาก U-box อ่าบวกเข้าไปรอที่สามสิบ นี่กาว สำหรับผู้ใดที่มาบ่ทันวิธีการต่อนะครับ สามารถไปเบิ่ง เอ่อ อี พี หนึ่ง ย้อนหลังได้นะครับ โอเคครับผม เราก็สิต่อเนาะ ผมจากนั้นเราก็สิเก็บสายไฟนะครับ โดยเอามาไว้ยังตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ครับ ครับผมสำหรับหม้องไว้สวิตช์นะครับ ผมจะเสียงไว้นี่นะครับสองทางเลย นี่ วิธีเปิดนี่ก็แค่งัดตรงนี้ครับ งัดขึ้นมาครับ งัดขึ้นซื่อๆครับผมนี่ ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็สิ เอาหม้องนี้ออกจักหน่อยหนึ่ง ครับผมเราก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นเนาะ เอาน็อตตัวนี้ออก แล้วก็ ให้ควงแฉกกันออก ประมาณนี้ นี่ครับ ปินล็อกตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อใช่ละ นี่ครับจะเป็นตุ่ม ตุ่มน้อยๆครับผมนี่ก็จะเป็น เอ่อ ตัวนี้ เป็นเขี้ยว ตัวนี้ก็เป็นนี่ เป็นตุ่มเล็กๆครับ ประมาณนี้เนาะ เราก็จะใส่ไม้แขวนผ้าคือเก่าครับสอดขึ้นมา นี่เนาะขึ้นมาแล้ว เกี่ยว อืมนี่จะมาไว้ฝั่งนี้ นี่ ครับผมสำหรับชุดต่อไปเนาะจะเป็นชุดไฟต่ำ ครับผม นี่คือชุดไฟต่ำไฟหลอดเล็กครับ เนาะประมาณนี้ละ รัดเคเบิลไทสักหน่อยตัว ครับผมต่อไปก็ ไล่จัดเรียงสายไฟครับผม เอา ครับผมหลังจากที่เรา ได้ จัดสายไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมต่อไปนะครับ ครับสำหรับ ซ็อกเก็ตไอ้ไฟหน้าเนี่ยครับ มันก็จะเป็นตัวกดอยู่ข้างบนนะครับ อ่าอยู่ข้างบน กดแล้วก็ดึงออกเลยเลยครับ ครับสำหรับไฟไฟไฟใหญ่ก่อนเนาะ อ่าไฟใหญ่เนี่ยที่ผมอธิบายไว้คลิปแรกเนี่ย ว่ามันจะต้องใส่สองสายเนาะ เพื่อจะเปิดปิดไฟต่ำไฟสูงตามสวิตช์รถใดนะครับ ครับสำหรับสายดำเนี่ยผมจะต่อเข้ากับ เหลืองฟ้านะครับมาต่อกันเลยครับผม สีดำ เอา สำหรับ ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกผมสิต่อเข้ากับ สายสี สีดำดำอย่างเดียวแป๊บนึง ต่อเข้ากับสายสี ดำแดงครับผม เราก็ลองต่อกันเลย โอเคครับผม ใส่สวิตช์กันเลย ครับสำหรับสายสวิตช์นะครับ เราก็ฟัง เอ่อยังก็ไฟต่ำก็ต่อมาคือกันเลยครับผมใส่ ไม้แขวนผ้าแง่กันมาพร้อมกันเลยก็ได้ โอเคครับ อืม ไปฟังนี้เนาะ นี่ผมจะไปฟังนี้ครับผม อืม ครับผมสำหรับสวิตช์นะครับผมก็จะไว้ลองนี้พอดีเนาะซ้ายขวาเนาะ นี่เนาะครับผม เห็นปะนี่ นี่เนาะ อืม ฝั่งนี้ก็นี่ โอเคขั้นตอนสุดท้ายเราก็สิประกอบ แบตเตอรี่เนาะ โอ้ ลองมึงดูแหละครับผมหลังจากเข้าต่อเสร็จแล้วนะครับมาทดสอบระบบกันเลยครับผม ครับ เราต้องเปิดสวิตช์ก่อนเนาะพอจะติด อ่า โอเค อันนี้ก็คือ ไฟต่ำอยู่นะ ไฟต่ำยังบ่เปิดสวิตช์นะ อ่าเปิดสวิตช์ไฟต่ำครับผม อ่าไฟต่ำเลยจะติด ครับผม ไฟต่ำนะอ่าไฟสูงครับผมไฟสูง อ่าไฟสูง ปรับไฟครับผมปรับไฟ อ่า ไฟหลอดใหญ่นี่หลอดน้อยครับนี่นี่หลอดน้อย หลอดใหญ่ครับ นี่โอเคครับผมอ่าไฟสูงไฟต่ำ อ่าไฟต่ำเขายังไม่เปิดนะ อ่าไฟต่ำจะเป็นไฟนี้ อ่านี่คือไฟต่ำครับผมเวลาเปิดไฟสูง อ่า นี่ครับผม นี่ นี่ เปิดไฟสูงครับหรือว่าเปิดไฟสูงเขาต้องการจะ ปิด ปิดปิดไฟสปอตไลท์ครับผมปิดได้คือกันเปิดแค่ไฟหน้ารถก็ได้ครับผม นี่ เดี๋ยวยามแลงเราก็สิไปปรับไฟกันครับผมเดี๋ยวก็สิมารีวิวกันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค โอเคครับผม โอเคครับผมเฮากับมื้อนี้เฮาก็สิมาลองไฟเนาะ มาเดี๋ยวสิให้เบิ่งไฟอยู่ทางนี้ซะก่อนเดี๋ยวสิไปถ่ายข้างหน้านะครับผม อ่า อันนี้คือไฟเปิดไฟต่ำแล้วเด้นี่ อ่าอันนี้คือสปอตไลท์ไฟต่ำนะครับผมสปอตไลท์ไฟต่ำ อ่ามาที่นี่ก็จะเป็น นี่เปิดไฟสูงเนาะอ่าเปิดไฟสูง สปอตไลท์ไฟสูงอ่า แล้วก็ปิดปิดไฟเปิดปิดไฟสูง อันนี้คือต่อไฟอ่า โอเคครับผมเปิดไฟสูงกับไป โอเค อ่า อ่า อ่าเปิด กุญแจพี่กุญแจพี่ sorry sorry ลืมครับ ลืม
เป็นหยังล่ะ
เอา ลืมข้าวลืมข้าวหน้าบูดแล้วสู้ เอาละแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะเปิด อ่านี่ไฟธรรมดา อ่ะสปอตไลท์ไฟต่ำกัน อ่านี่คือสปอตไลท์ไฟต่ำ อ่า แล้วก็ไฟสูง อ่าสปอตไลท์ไฟสูง ต่อไฟ ท็อป โอเคพอปิด อ่าประมาณนี้ครับผมโอเค ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ คลิปรีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผม ครับบีเมืองชนก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม